สวัสดีครับน้องเน่งครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เห็นละเห็นเห็นพวกพี่ไหมเห็นนะ
อ่า
ครับเห็นครับ
โอ้เป็นไงบ้างช่วงนี้ขายผลไม้ดีไหม
ก็ดีครับผม
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งแต่พอไปไลฟ์สดขายผลไม้นี่
<laughs>
<laughs> พูดเก่งขึ้นนะ
เอาเล่าเล่าตั้งแต่แรกเลยมันเริ่มขึ้นได้ยังไงครับอยู่ดีแบบทำไมเราถึงคิดที่จะไปขายผลไม้ครับ
ก็จริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงพักของฟุตบอลนะครับก็
ครับ
ครับ
เลยมีว่างค่อนข้างครับแล้วก็ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าผลไม้ของทาง จังหวัดระยองครับภาคตะวันออกเลย
อืม
พอดีก็มีสวนพ่อแม่บุญ ก็เลยไป รับมาขายครับผม
อืมรับมาเยอะไหมน้องเหน่ง
ก็ แรกนะครับผมก็เอาทุเรียนมาสามร้อยโลแล้วก็มังคุดร้อยโลครับ
โหเป็นร้อยโลเลย
โอ้โห เป็นร้อยโลตอนนี้หมดยังตอนนี้เหลือเหลือเท่าไหร่
หมดแล้วครับตอนนี้ลงรอบที่สามครับ ตอนนี้มีทุเรียนอยู่ประมาณสองร้อยแล้วก็มังคุดประมาณสามร้อยครับ
ถือว่าไปได้สวยมากเลยไหมครับธุรกิจนี้
ครับ ว่าดีครับผม
กระแสตอบรับดีมากแล้วเรามีวิธีการดูทุเรียนอะไรเงี้ยคือเราเรียนรู้มาตั้งนานเลยใช่ไหมหรือเพิ่งมาเรียนรู้แบบว่าทุเรียนสุกยังไงเวลาผ่าผ่ายังไงเนี่ย
จริงๆแล้วก็เอ่อก็ไม่ได้เพิ่งเพิ่งเรียนรู้แบบจริงจังก็ตอนมาขายครับก่อนหน้านี้ก็ก็เคยมีโอกาสได้ได้แกะกินเองบ้างเป็นลูกสองลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ครับผม
อ่า อันเนี้ยคือมันเกิดธุรกิจเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะจากการที่มันมีโควิดใช่ไหมหมายความว่าถ้าเกิด เราเรานึกภาพถ้าเกิดไม่มีโควิดเนี่ยคิดว่าเราจะมีโอกาสได้มาทำธุรกิจตรงนี้ไหม
ไม่น่าจะได้ครับเพราะว่า โควิดเราก็คงมีมีฟุตบอล อัดกัน
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยมันมันไม่ยืนยาว
ค่อนข้าง ค่อนข้างสั้น
ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีไหมในระยะเวลาหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ย
ใช่ครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีเลยครับก็อย่างน้อยๆก็เราก็รู้ว่ามันก็สามารถเป็นอาชีพให้เราได้ ถ้าเรา พอจะได้
ตอนนี้ขายนี่คือจะหมดสต็อกยังหรือจะมีมาเพิ่มเรื่อย
นี่เพิ่งเพิ่งเอ่อเอา เพิ่งเพิ่งจะลงหวานอีกสามร้อยแล้วก็ ทุเรียนสองร้อยมังคุดสามร้อย
โอ้โหมีหลายสินค้ามาก
ๆรวมๆแล้วขายได้เป็นพันโลไหมน้องเหน่ง
ตอนนี้นะครับถ้ารวมทุเรียนน่าจะประมาณยังไม่ถึงพันครับ ก็ประมาณ
อืม หกเจ็ดร้อยโลนี่เยอะนะแล้วคือ
ใช่
ขายนี่คือออนไลน์แล้วเราไปส่งเองป่ะหรือให้ ไลน์แมนหรือให้ Grab ไปส่ง
ใช่ครับผมขายออนไลน์ผมอ่าถ้าเป็นต่างจังหวัดผมก็ส่งเป็นปอนอไปครับ
อืม
อืม
ถ้าใครอยู่ในบริเวณละแวกแถวบ้านผมก็ส่งเองครับเมืองทองอะไรเงี้ยตัวเมืองปทุมอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
ฝากร้านกันได้นะ
ครับ
น้องเนาะเนี่ยแฟนเพจเมืองทองแล้วก็แฟนเพจทีมชาติไทยบอกมาเยอะบอกเดี๋ยวจะไปอุดหนุนนะรอไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดทุกวันไหนไลฟ์สดทุกกี่โมงหรือไม่ได้กำหนด
ไลฟ์ไลฟ์สดมันผมก็ไม่ได้กำหนดครับวันนั้นพอดี ลองลองดูเฉยๆครับ แต่อันนี้ก็ไม่ยังไม่ได้กำหนดว่าจะจะไลฟ์อีกเมื่อไหร่ครับก็ส่วนมากจะขายเป็นหน้าหน้า
อืม
เฟซบุ๊ก ของตัวเองครับ
อ๋อ
อ่ะมาคุยเรื่องฟุตบอลกันบ้าง
ครับผม
นะครับเหน่งพี่เห็นเหน่งตั้งแต่ ยู สิบเก้า
อ่า
สมัยโค้ชจุนนะครับแล้วก็เพิ่งอ่าซีเกมก็เคยได้แชมป์
อ่า
นะครับ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียก็เล่นแล้ว สองพันยี่สิบเนี้ยจริงๆแล้วเราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้าง
ก็ ตอน ตอนนี้อายุก็มันมันหมดรุ่นเยาวชนแล้วนะครับก็เป้าหมายก็คือในในสโมสรนะครับตอนนี้เป้าหมายคืออยากอยากจะเป็นตัวหลักในสโมสรแล้วก็ทำผลงานในสโมสรให้มันดีครับ
อ่า
แล้วก็ ก็คงมีโอกาสที่จะได้ อ่าเล่นทีมชาติชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็หลักๆโฟกัสที่สโมสรก่อนครับ
อืมในชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ประสบการณ์อะไรเยอะไหมเพราะว่าเป็นรายการที่แบบพูดตามตรงมันก็ลองเอเชียนคัพนะรายการนี้มันคือแบบที่สุดของรุ่นเยาวชนแล้วเอง
ครับก็ถือว่าครั้งนี้ได้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็น ถือว่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรก ที่เราสามารถแบบเข้ารอบลึกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถามตรงๆเลยถ้าพูดถึงดีกรีเหน่งเนี่ยคือมันดีมาก
อ่า อ่า
สิบเก้า ปีได้แชมป์อาเซียน
ครับ
นะครับแล้วก็ซีเกมได้แชมป์แล้วคือตอนเนี้ย
อ่า
อ่าก็เป็นกองหลังคนหนึ่งที่ถือว่ามีดีกรี
อ่า
นะครับคิดว่าตรงนี้เราดีพอไหมที่จะแบบสอดแทรกเป็นเซนเตอร์แบ็ก
ทีมชาติ
สี่คนในทีมชาติ
<laughs>
อ๋อ
เอามองแค่มุมมองตัวเองอะว่าฝีเท้าเราอะ
อืมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ที่โค้ชครับผมว่าจะ
อืม
จะ เหมือนแบบว่าจะเห็นอ่าในศักยภาพของผมหรือเปล่าสวนส่วนตัวผมเนี่ยก็ทำเต็มที่ครับเต็มที่ของตัวเองที่สุดครับผม
อืมช่วงนี้อยู่บ้านนี่มีการซ้อมอะไรบ้างเนี่ย
ช่วงนี้ก็จะเป็นการจ็อกกิ้งหรือว่า bodyweight ครับผม เป็น
อ๋อ
เรื่อง weight ครับ
คือก็ยังไม่ได้แบบ เต็มรูปแบบอะไรมากเพราะว่าด้วยของพื้นที่อะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
อืมรอคิดถึงฟุตบอลไหมเราเป็นนักบอลแล้วคือไม่ได้เตะบอลมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้สองเดือนได้ไหม
ครับนี่สองสองเดือนแล้วครับไม่ได้เล่นบอลแบบ จริงจังเลยครับ
ครับ
เคยไม่ได้เล่นบอลนานสุดนี่คืออาการบาดเจ็บ ใช่ป่ะ
ใช่แต่แต่ผมยังไม่เคยไม่เคยถึงบาดเจ็บถึงขั้นหยุดซ้อมไปเลยยังไม่เคยเลยครับตั้งแต่เล่นฟุตบอลมา
อ๋อก็คิดถึงแหละถามนักฟุตบอลคนไหนก็คิดถึงหมด
ใช่ ครับพี่ถามเองหน่อยถ้านับระยะเวลาเนี่ยสองพัน สิบห้ามั้ง
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยเราโหแทบจะแบบโนเนมเลยนะ
ครับ
แต่ว่าติดทีมชาติสมัยพี่จุนเนี่ยตอนเราติดเนี่ยคนก็ยังงงว่าเราคือใคร
อืม จากระยองใช่ป่ะจากระยอง
ใช่นะครับตอนเนี้ยโหก้าวไกลมาถึง อ่าเป็นกองหลังทีมชาติเยาวชนตั้งแต่สิบเก้า
อ่า
ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ปัจจุบันเล่นกับเมืองทองก็ถือว่าเป็นบิ๊กเนมในไทยลีก
ครับ
ถือว่ามันมา เกินฝันตัวเองไหมตอนนั้นน่ะณตอนที่เราเป็นเด็กเยาวชนเล่นฟุตบอลเนี่ยเคยคิดว่าเราจะมี จุดตรงนี้บ้างไหม
ก็ตอนนั้น ยังไม่ได้คิดว่าจะถึงขั้นติดทีมชาตินะครับผมคิดแค่เล่นฟุตบอลอาชีพก็คือในตอนนั้น
อืม
ในจังหวัดระยองก็จะมีแค่ทีสี่แค่นั้นนะครับที่ผมคิดตอนนั้นนะ
ครับ
ว่าเออมันจะขึ้นชั้นไปยังไงครับแต่รู้แต่ว่าก็เป็นทีสี่มีเงินเดือนใช้อะไรประมาณ
อืม ถือว่ามาไกลนะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วคือเราได้ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าเรายังถือว่าเป็นผู้เล่นที่อายุน้อย เป้าหมาย สูงสุด เรามีไหมตอนนี้เราเปลี่ยนเป้าหมายมันบ้างไหม
ก็เปลี่ยนเป้าหมายครับหลังจากที่ก็เราถือว่าก็ประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่งในในทีมของชุดเยาวชนครับเป้าหมายสูงสุดก็คืออยากอยากติดชุดใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จกับชุดใหญ่แล้วก็กับสโมสรด้วยครับ
อืม อืม
ครับ
มีใครเป็นไอดอลไหมเหน่งมีใครเป็นไอดอลมั้ง
อ่าเล่นกองหลังมีใครที่แบบเราชื่นชอบไหม เป็นแบบอย่างไหม
ก็ ผมชอบพี่ตั้มนะ คุณครับเล่นเล่นเซนเตอร์สมัยแกเล่นเซนเตอร์
อ๋อ
อ๋อ
ชอบตั้มธนบูรณ์ได้ยังยังไม่เคยเล่นด้วยกันไม่ทันกัน
ครับ ไม่ทัน
ไม่ทันกันไม่ทันกัน
นะครับ
เดี๋ยวน่าได้เล่นทีมชาติด้วยกันแหละ
อ่า คนไทยเป็นธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับมีฟุตบอลนอกไหมเราติดตามฟุตบอลนอกบ้างไหมชอบใครเป็นพิเศษไหม
อ่า
ฟุตบอลนอกถ้าถ้าเป็นที่ผมดูแล้วผมชอบก็เป็นมาร์ทฮุมเมลครับตอนนี้อยู่บาเยิร์นแต่ผมผมชอบตั้งแต่สมัยอยู่ดอร์ทมุนด์นะครับ
ครับกลับมาดอร์ทมุนด์แล้วตอนนี้
อ๋อ กลับมาร้อนรุ่นอีกรอบแล้ว
ใช่ นะครับ
เป็นกองหลังที่เชิงสูงกว่าเลยนะ
ครับ
อ่าฮะ
ทั้งมัตซูเมลกับธนบูรณ์เกษารัตน์เวลาเล่นเกมรับ
ครับ
ใช่ผม
อ่าฮะ
ชอบสไตล์การเล่นครับคล้ายๆกัน
อืมก็เอามาปรับใช้กับตัวเองในสนามไหม
อืม
ก็พยายามปรับใช้ให้ได้มากที่สุดครับ
มีเพื่อนร่วมทีมที่สนิทสนิทไหมที่เมืองทองสนิทใครมากที่สุด
เพื่อนร่วมทีมเหรอครับ
อ่า
ก็สนิทกับทุกคนเลยครับ
สนิททุกคนเลย
ใช่ใช่ครับ
<laughs> เป็นคนยิ้มง่ายนะ ยิ้มเก่งคนยิ้มเก่งมีคนถามมาว่าผลไม้ของเน่งเนี่ยโลเท่าไหร่
อ่ะอย่างทุเรียนทุเรียนขายยังไง
ก็ แล้วก็มังคุดขายห้าสิบโลห้าสิบบาทครับ
อืมมีขั้นต่ำไหมสั่งขั้นต่ำไหมถึงเราจะส่งหรือว่ายังไง
อืม
ไม่ครับก็หนึ่งโลก็ส่งสองโลก็ส่งหมดเลยครับ
อืมสั่งได้หมดใช่ไหม
อ่าเขาบอกว่าหมดโควิดเจอกันที่สนาม
โอเคครับ
มีแฟนมีแฟนบอลบอกบอกมาตอนนี้คืออาการบาดเจ็บไม่มีร่างกายฟิตพร้อม
ครับ
ใช่ครับ
รอบอลกลับมาเตะ
อ่า
รอโควิด
พูดถึงเมืองทองหน่อยสี่เกมแล้ว มองยังไงบ้างฤดูกาลนี้สองพันยี่สิบแล้วก็เดี๋ยวเราเตะ กันยายนเนี่ย แล้วก็ เอาแค่เลกแรกเนี่ยมีสิทธิ์ไปเล่นถ้วยเอเชียตรงนี้เหน่งมองไงบ้าง มันก็เป็นโอกาสหนึ่งนะ
ผมคิดว่าสี่สี่เกมแรกตอนนี้ก็ก็มองมันเพราะว่ามันมันผ่านไปแล้วเรา
อ่ะฮะ
เกมที่เหลือครับแล้วก็ตอนนี้เรายังมีเวลาในการ เอ่อฝึกซ้อมแล้วก็ปรับความเข้าใจกันอีกประมาณ สามสี่ เดือนอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
มีคนถามมาเงาะลูกเท่าไหร่
เขาขายเป็นโล
ขายเป็นโล
นะครับ
เหงามากๆครับช่วงนี้มีบอลเตะพี่เหน่งมีวิธีทำให้คลายเหงาบ้างไหม แฟนบอลถามมา
ก็ ก็เป็นการขายผลไม้เป็นการเป็นอาชีพเสริมไปด้วยแล้วก็ก็จะไม่เหงาครับอยู่บ้านท่านมีอะไรทำครับ
อ๋ออ่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวน้องเขาต้องไปทำธุระส่วนตัวต่อ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากร้านติดตามได้ที่ไหนครับ ซื้อได้ที่ไหน
ร้านก็ติดตามได้ จาก Facebook ส่วนตัวครับศฤงคารพรหมสุภะเป็น เป็นชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับแล้วก็ที่ร้านมีแค่ทุเรียนทุเรียนสดครับแล้วก็มีทุเรียนทอดขายด้วยครับ
ครับ อ่าโอเคโอเค
อ๋อนี่ ทุเรียนทอดนี่เพิ่งเพิ่งมาใหม่ใช่ป่ะ
ก็ขายขายอยู่แล้วครับแต่ว่า
อ่า
มันก่อนหน้านี้มันหมดครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอ่อโปรโมทครับแล้วอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
อ๋อ
ได้ครับ
โอเคไปอุดหนุนกันได้นะครับที่ Facebook ศฤงคารพรหมสุภะ
เป็น Facebook ส่วนตัวนะ
เนี่ย นี่ที่มาอำอำกันเนี่ยไปอุดน้องอุดหนุนน้องเขาหน่อยนะ
ครับ
บอกถามเงาะลูกอะไรอะไร
เขาขายเป็นโลนะ
ขายเป็นโลอ่ะขอบคุณน้องเหน่งมากที่มาพูดคุยกัน
นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ